ลอยลอยลอย ลอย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  ลอยไปลอยไป ลอยไปหากาแฟ
ออกมาหยัง ฮะ
ก็ออกมารับเงินสิ
เออ จินยิ้ม
เนาะ
ก็เดียวว่าสิอัดอยู่หั่นน่ะ
ไผนี่ ฮะ คนคือหลายนะผู้ใด เข้ามาอีหยังกันบ่
กินหยังกะปั่นนี่
เข้ามาอีหยังกัน
เบิ่งอะนะ จะคือมันบ่เคยเห็น โอ้ย
ของคนอยู่แต่บ้านเฮ้ย
โอ้ย
อยู่แต่ช่องไม่รู้
สวัสดีจ้า สบายดีท่านผู้ชม เออ บรรยากาศยามแลง ฮ้อนเอ้า
มันบ่เห็นเฮาเลย
ว่าฝนสิตกก็บ่ตก
พอเมือตา พอเมืออยู่บ้านเจ้าของเหรอ
อย่าอมมือ มันน่าเกลียด เฮ้ย เฮ้ย วันนี้นางออกมาในชุดสีม่วงนะจ๊ะ ออกมาพ่อเพิ่นพาออกมาส่งพี่น้อง
เขาน้ำตาเขานั่นน่ะ
ออกมาทำไมวันนี้ หึ ออกมาหยัง อย่าอมมือ ออกมาหยัง บ่ ออกมาหยัง สวัสดีจ้า วันนี้วันที่ 23 ของเดือน ออกมารับตังค์ท่านผู้ชม เงินออก นี่ พนักงานดีเด่น เออ
พอเขาจนได้ พัดออกเพราะว่าห้องออก
ได้ 5 เดือนกว่าเลยพี่น้อง 5 เดือนกับ 9 วันแล้ว จะเข้า 6 เดือนแล้ว เนาะ มาดูแมงขนุนนี่ แมงขนุนอันแม่เฒ่าแต่ข้างเฮือนแหละเพิ่นมาขายให้
ขายร้อยต่อ 70 เดี๋ยวนี้
แล้วขายร้อยละ 70 100 โตต่อ 70 บาท เออ สิมาแกงใส่เห็ดเผาะ ซื้อเห็ดเผาะอันให้สวรรค์ซื้อมาเมื่อวานนี่ ยังบ่ทันได้แกง บ่าวเสือก็แกงกันเห็ดปวก เห็ดไข่ก็ซื้อมาแต่เมื่อวานก็จนมันเน่า
บ่เป็นตาเอาเข้าตู้เนาะ
คนงามเอ้ย คนงามเอ้ย
เอามาแกงคำว่า
เออ
แม่บ่ได้ออกมาได้ออกมากับยายรวย
อยากเตะเด้ ตีนะน่ะ คันมือเด้อ เอาว่างได้หน่อ เอาว่างได้หน่อ
ตีดักใหญ่โลด ตีดักใหญ่
เอาอีกคนน่ะ อีกคนน่ะ
อยากลงนะพุ่น กินอยากลง บ้า
พี่น้อง
อากาศฮ้อนฮ้อน
เมื่อคืนนี่ก็ฮ้อน
มื้อนี้น่าว่าฝนสิตก มืดมาจนบ่เห็นหยังแล้วบ่ตก
ลูกค้าเขาเนี่ยย่อยสิสะ
บ่ได้ว่าแต่ลูกค้า
อะไรกระเป๋าตังค์
จับเลย
กระเป๋าตังค์
หูดีนะหาเนาะจ้อย
โอ้ย จะสิไปกลมันเฮ็ดหยังเฮ้ย
มันก็เสียงออกมาเลยเนาะ
เออ
เอาไปยายรวยไปล้างมือพุ่น
จะนอนมันเบิด เบิดยามมันก็บอกเลยเห็นไหม
เอาไปล้างมือก่อน เอาลูกสาว
แน่ แม่ หลานกับคุณยายก็ใส่สีม่วงคือกัน เออ ว่าใส่สีม่วงคือกัน แต่ว่าอยู่กับไผก็อยู่ เมื่อวานเพิ่นอยู่กับป้าเพิ่นเบิดมื้อ เขาไปปากซองเบิด เออ ไปสวรรค์เบิด ยายรวยก็ไปจน 6 โมงจังได้มา
บ่ให้เซยเนาะ
บ่ให้
มีนมมัน
อยู่กับไผก็ให้ ไปบ่
อยู่เฮือน
ไปบ่
มันนำแต่ว่า
มื้ออื่นแม่ใหญ่กับไปเต้นรำวงย้อนยุค
พูด เอาสิไปเต้นรำวง
หากระโปรงกันเทินมาใส่
ใช่ ตัวนี้เป็นยังไง
นะ มีกระโปรงเขาซื้อมาให้สีแดง
เราใหญ่เลย
ยายรวยหลุดโซ่อีกแล้ว ยายรวยหลุดโซ่เว้ย
เป็นรำวงย้อนยุคใส่กระโปรงแล้ววะ
น่าทำบ่
อุ้มเป็นบ่คะ
ค่ำแล้วพี่น้อง 6 โมงแล้ว ได้หยังกินยายลี่มื้อนี้
โอ้ย บ่นี้แต่ปลา
ปลา
ใช่ สิได้มากินแกงเห็ดนำอีกอยู่มื้อนี้นะ
แม่เขาบ่ทันได้เอิ้นจ้ะ
ข่อยยังบ่ทันว่าได้แกง ข่อยว่าสิแกงซื่อๆ
มันกินแต่ปลา
เออ ข่อยว่าข่อยสิแกง บ่ฮู้ว่าสิแกงบ่
กินปลา มีปลาก็กินปลาหรอกว่า
หิวนมค่ะ บ่กินนม
โอ้ย มันหลายคน
ได้เวลาจ่ายตังค์อีกแล้วท่านผู้ชม
หยับมือเขา
วันนี้วันที่ 23 มาเอาทำ
เอ้ย เอ้ย
กินนม
เดือน 7
เอาบ่
เกี่ยวเขาแล้วอีก
เจ้าก็เอาบ่ นี่ เอา ค่าแพมเพิร์ส เอา เธอต้องทำงาน อย่าให้มันจับเงิน เธอต้องทำงาน ช่วยกันทำมาหากิน รู้ไหม เออ กว่าจะได้เงินมานี่
โอ้ บ่กินนมกินจู
จับเอา
แล้วก็จะให้มันกินนะ มันดูดมือนะ
คุณยายรวย
เดี๋ยวนี้อยากอมมือ ตะกี้นะบ่ได้อม
เออ มันดูดมือเด้
อันนั้นของหลานน้อยพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ของหลานน้อย
อ่ะ ของยายรวย
ขอบคุณค่ะ
เอาไปไว้อันไปเต้นรำวงมื้ออื่น
รำวงทีจ้ะ
บ้านใหญ่
เอาบุญบ้านใหญ่เด้
บ้านเจ้าของก็บ่ฮู้บ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่เมือบ่
บ่เมือบ่
ก็ว่าเสียงสไลเดอร์บ่ เบิ่มเบิ่ม
เอาเงิน
นั่นนี่เตะ บ่ โอ้ย ตัวบักจ่อย สิซ้ำ
บ่เลย ลำซิ่งบ่
อาทำ
มันบ่กิน
ลำซิ่งได้ ฉันดูฉันดิ
เอาเจ้าว่าเจ้าสิเมือพ้อนนั่น
นะวงย้อนยุค
เขาจ้าง
สีมอนคอนชัย
เขาจ้างเครื่องมาสวรรค์ ลำวงมาเฮ็ดลำวงย้อนยุค
กินเอาเพิ่นว่าสิเอาอันหมอลำซิ่ง พ่อเฒ่าจ้าบ่มัก
เอาเฮือนอัน เฮือนเขาแม่อุ่นบ่
บุญวัดนะ
เรืออยู่วัด อันบ่ อันลำวงน่ะเขาจ้างเฮือนแม่อุ่นบ่ หรือวัดจ้างมา
บุญบ้านมันบ่อยู่วัดก็อยู่เดินนั่นแหล้ว
บ่าวสากับสิแหล่จ้าง
ก็เข้าใจนั่นเห็นบ่ บ่แม่นบ้าน คือเขาเฮ็ดบุญ เขาเลยจ้างมา
เออ
เดี๋ยวบุญนะบุญบ้าน
บ่แม่นบ้านจ้างมา
บุญบ้านน่ะมันบ่ได้มีหยัง
แล้วเดินตลาด
ศาลาพี่
บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเบิดเดือน
เอาบ่กินก็บ่กินลูก บ่กินก็บ่กิน
สิให้ 100 เดียวเท่านั้นแหละ บ่ได้ทำการทำงาน เออ คุณยายเอาบ่ต้องให้เขาดอกแล้วว่า เออ สิให้แต่เดือนนี้ สิบอกให้ เดือนนี้อนุญาต สิให้แต่เดือนนี้ เพราะว่าเจ๊แดเดือดร้อน ค่าปุ๋ยค่าน้ำมัน สิลงนา ถ้าเดือนหน้าบ่เห็นหน้า สิให้แค่เดือนละ 500 นะจ๊ะ
มือหิว
บ่ได้ทำการทำงาน บ่ได้เห็นหน้าเห็นตา
เบิ่งคนเดียวเบิ่ง
เออ อ้าว ซิมอน
เอาไปอีกแล้ว
เข้าไปนำ
ไปช่างไหนอีกเลย
ห่วยเขาป่า
เพราะว่าสนับสนุนเฉพาะคนที่ทำงาน ผู้ใดบ่ทำงาน ผู้ใดขี้คร้านก็คือสิบ่ให้นะจ๊ะ
มันค่ำเลยเด้
เดือนหน้าจะให้คนละ 500 พอ อันนี้น้องเหมย งาว
ขอบใจเด้อ
เอ้ย
คนที่ควรสิได้หลายกว่าหมู่คือคุณยายพุ่น แม่นบ่ยาย เออ ผู้ใดจ้างบ่จ้างแล้วก็เฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อ จนมืด เข้าแต่สวน ขนาดผ้าแตกต่ำๆ แล้วก็ยังอยู่สวนพุ่น
บ่แล่นก็บ่แล่น
มากันแล้วก็เชื่อ
ปุ๊บก็บ่ปุ๊บ อย่าได้ยาย อย่าไปเฮ็ดเด้อ
แต่ขนาดแล่นลงมาว่าอยากไปอัดอัน อยากไปอัดทางตะกร้า เพราะว่าน้ำจับดูดมือห้วยแล่นขึ้นนี่
อ่ะ ยายมา
ขอจน
เออ
เอาคันอ้าวลงขอยะ
อ่ะ ยายลี
โดย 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 เออ
ขอบใจหลายๆ เด้อ
เบิ่งนี่เขาเจ้าเห็นหยังน่ะ เบิ่ง
เอาเจ๊แหละ
โดย
เออ
ก็ได้เงินมาถูก
เออ นอนเว้นก็ได้เงิน
ก็ได้เงินค่ะ
โพดโพ
หาใช้ได้เด้
คนอื่นเขาก็สินอนซะแล้ว
ปั่นกันนอน
เฮ็ดงานก็ได้เงิน บ่เฮ็ดงานก็ได้เงิน
เออ โดย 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 ปะ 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 ปะ
เอานมไปให้มันกินหน่อย มันฮ้อน
มันฮ้อน ไปหาอยู่พัดลมไป
อ่ะ ยายลุน
ขอบคุณค่ะ
ไปหาหมอมื้อนั้นเบิดเท่าไหร่
400,000 จ้า
400,000 ยายรุ่นเนี่ยแท้จริงแล้วมีโรคประจำตัวเด้พี่น้อง
ยังนะแก้มนะยุงบ่ตะโกดเนี่ย
ขี้แมงขนูนนั่นติ
อันเพิ่นเป็นนิ่วไตหรือว่านิ่วอันเพิ่นหยัง
ไข่ลัง
นิ่วหมากไข่ลัง นิ่วถุงบีบ่
เปื่อยแล้วยังคือเก่าไปกวดยามใดกะ
แล้วเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วกินหวานแล้วบ่ได้ไปผ่า แต่ว่ามื้อก่อนเราไปเอ็กเบิ่งก็ยังอยู่อยู่ แต่มันบ่ได้ใหญ่
อยู่แล้ว
มันกินหวานแล้วมันอยู่
เขากินหวานหลายแล้วมันอยู่
อ้าว พ่อใหญ่สร้าง
น้อยๆ นึง
คันมันอันนั้นพุ่นเขาจังให้ผ่า
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
เขาบ่ปาดดอก คันมันบ่อันนั้น
คุณยายจะเอาเท่าไหร่คุณยาย เอาหลาย
เอาหลายกว่าหมู่
แล้วทำงานหลายหากว่าเอาหลาย
จะเอาเท่าไหร่คุณยาย อันนี้ของอันพี่โจ เพิ่นฝากมาให้คุณยายทำบุญ 500 บาทของพี่โจ
เมือบ่มื้ออื่น
เมือ
แล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ
เออ ก็มาเฝ้ากองบุญนั่นแหละเว้ย
คุณยายไปมื้ออื่นบ่
มื้ออื่นก็ตั้งกองบุญ
และมื้อพุทธได้มา
ว่าจะเอารถทำบุญมื้ออื่นซาเล้งบ่
อันนั้นของพี่โจ
เมือนำไผแล้ว
อันนี้ของบ่าวหมี พอหรือยาย อ้าว
รถใหญ่บ่เฮือ
พอหรือยัง
เมือนำละ
พอหรือยัง
ให้หลาย
ให้หลาย
ให้น้อยก็เอาน้อย ให้หลายก็เอา
น้อยหน่อยยาย
ทำงานหลายกว่าหมู่นะยาย
ก็มากับสไลเดอร์เดี๋ยวเขาจะขาย
เจ้าบ่ได้เมือเบิ่งบ่ทำ
หาพัดลมมันฮ้อน
เดือนนี้ก็ค่าใช้จ่ายหลายพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันน่ะซื้อไปแล้ว ซื้อไปเบิดจักแสนมื้อละ 900,000 ใช่บ่ ซื้อไปเบิด 900,000 น้ำมันน่ะซื้อแล้ว ปุ๋ยก็ซื้อมาแล้ว
ซื้อไว้แล้วต้มในมื้อก่อน
ปุ๋ยซื้อมาจักสอบมื้อนะ
13 จ้า
เบิดจักหมื่นจักพัน
12,000 จ้า
13 สอบนะเบิด 12,000
บ่ซื้อจ้ะ
คำ
เอาถือกว่าบรรณคำบ่
จักแล้ว
คำชื่อเขาว่าจะหาเหรียญมันเป็น 130
บอกแถบเรื่องมันเพิ่งหยังเป็น 150
อ่ะ ยายบุญ 100 พ่อเจ้านั่น
ไปทำงานหลายอยู่ดิ
เป็น 150 มงกุฎ 60
ปีแล้วนี่ก็ได้ ปีแล้วนี่ 900
900
เย็บเบิด 160 จักว่าจะเปลี่ยนเป็นมงกุฎ
อ่ะ ยายรุ่นค่าไปหาหมอนี่เอา
ขอบคุณหลายๆ จ้า มันมาแน่ๆ นะจ้า เออ 5 เหรียญถือกูโมง 850 นะพวก
โอ้ย อย่าเว้าหลายพี่น้อง ค่าไฟเดี๋ยวนี้นะเกือบล้าน
850
เบิด 900,000 กว่า จากจ่ายที่ 300,000 400,000
ลดลงอยู่เด้มื้อนั้น
เดี๋ยวนี้ค่าไฟอยู่ลาวน่ะขึ้นครึ่งต่อครึ่ง
ค่าไฟนะก็จึง
โพดโพจนเขาประท้วงทั้งประเทศ เออ มันบ่ได้ขึ้นแค่ 100 200 เด้ มันขึ้นทีละพัน
จ้า
ปกติบ้านบ่าวหมีนี่จ่ายค่าไฟแค่ 400 500 บาท เออ ก็ถือว่าธรรมดาอยู่ เดี๋ยวนี้นะปาไป 1,500
บ้านข่อยเคยจ่ายเดือนละ 100 แต่นี่เกือบ 200 บาท
600,000
เพราะว่ามันขึ้น
ของเจ้าน่ะ 600,000
มันขึ้นสองเท่าเนาะ มันขึ้นคูณสอง
600,000 ว่าคนใดก็ได้ หมู่ยังบ่ได้ฮอด
โอ้ย
ของข่อยน่ะ 74,000 อยู่บ้านมันก็ขึ้นเด้
อ่ะ ยายรวย พิเศษ
ขอบคุณค่ะ
ของเจ้าก็มีตู้แช่เฮ้ย
หมอนั่นแล้วของข่อยเด้ ผมมีหยังมันยังอยู่บ้านมันยังแล่นขึ้น
เดี๋ยวค่าปุ๋ยเอานำหลัง อันนี้ของแม่น้องเมย
จ้า ขอบคุณค่ะ
ยังเหลือค่าปุ๋ยค่าน้ำมันให้ไปแล้ว
แม่นแล้วเพิ่นจะอ่อนถ้าเรากล้าสิบ่ใส่
เอายายรุ่นค่าดูแลสวน
ขอบคุณจ้า
สวนอ้อย สวนดอกกระเจียว
รวยๆ นะจ้าเด้อ อีแม่เก็บเบิดแล้วบ่มีขดอกแม่ ว่าจะไปใส่มา
ของอีลอยน่ะว่าอันอย่าใส่เฟืองไก่จ้า เอาเฟืองไว้ต้มหัวเสียที่บอกให้มันตั้งหม้อซะก่อน มันคืออันนั้นมัน
สิให้พิเศษเฉพาะคนที่ทำงานเยอะเนาะ เออ คือยายรุ่นนี่เราเฮ็ดงานตลอด พวกสวนพวกหยังเราเฮ็ด เราเป็นคนดูแล
งัวน่ะ งัวมันบ่ได้เข้าแล้ว มัน
ผู้ใดขี้คร้านก็สิได้ส่ำนั่นแหละ
จ้างเนี่ยเธอก็สิปลูกคือกัน เธอเฮ็ดเองเธอโลดแล้ว
มันบ่ได้เข้าแล้ว ข่อยเบิ่งแล้วคืนนี่นะ แต่เก่ามันก็รอด ออกจากของเจ้าน่ะก็มาเข้าของข่อย ก็กล้วยจะโป่งบ่ได้ คืนนี้มิดจี้ลี่ จะแม่นเจ้ามันไล่เขาเบิด
โอ้ย มันเมื่อย จะสิเข้าสวนใดเฮ้ย ในเฮือน
บ่เฮ้ย เพิ่นก็เลาะแน่เฮ้ย ไปไม่ใช่มันก็
คนยามเฮ็ดหัวก็เฮ็ดหัว ยามหัวน่ะ
เดี๋ยวน้ำมันจับแล้วไปใส่
บ่อยู่แล้วเจ้า
เอายายมา
มันบ่เข่งไหม
พิเศษ
บ่อยู่
มันบ่เข่งไหม บ่อยู่ มันตัวเก่าแล้วมันอยากงาน
หันมาใส่ปุ๋ยกำลังงาม
บ่ มันย่านแล้ว เพราะว่าละหัวมัน
เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน
บ่ได้แล้วว่ามันลมก็บ่ลม
มันมืดฝนแล้วทีนี้ฝนบ่ตกแล้วมันอ้าว
เดี๋ยวนี้มันก็ดอกนะเนาะ
ไปใช้มานี่เร็วๆ มานี่เร็วๆ
พี่หัน พี่หัน พี่มา หัน พี่หัน พี่หันมาหาพ่อเฒ่าจ้ะ
มา มาติงนังนัง ปาดเหื่อนะเบิ่งแน่ เบิ่งดูเหื่อนี่ มาเบิ่งดูนี่ เหื่อน่ะ เหื่อฮ้อน มันฮ้อน ไป สิเมือบ่ สิเมือแล้วสินอนนี่
เกิดมาตะกี้ไม่ได้แคนเงิน
ฮะ ตะกี้น่ะบ่ได้อมมือ เดี๋ยวนี้อมมือ อย่าอมมือ สิเมือแล้วสินอนนี่ ฮะ บ่ สิเมือแล้วสินอนนี่ บ่ ฮะ มึงหาอาบน้ำบ่ หึ มันในหัวเปียกบ่ล่ะ วันนี้ออกมารับเงินเดือน ปกติก็บ่ค่อยได้ออกมาหรอกพี่น้อง เนาะ อยู่แต่ในบ้าน สิออกมาเดือนละเทื่อมารับเงินกับเขา นี่ ทำงาน บ่ หึ เออ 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 จับโยนแล้วมาดิ ไปอยู่ในยายรวยไปเมือไป มันฮ้อนมื้อในเหือมันน่ะ เปียกหมดแล้ว มาอยู่ห้องแอร์มาเร็วๆ
โอ้ย ใจเย็นแต่ห้องแอร์ บัดมึงออกมาอันอยู่ธรรมดานี่แล้ว
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิไป ว่าสิไปแกงเห็ดเผาะใส่แมงจีนูนเนาะ บ่าวเสือเราแกงเห็ดปวกกับป่นเห็ดไข่ มาเด้อยายมา คันอยากสิแกงเห็ดเผาะ
เอากะสิพาติบข้าวมาคือกันเด้อ เฮากะ
เลยเลย
อยากปลาเด้
เลย
อยากแกงเห็ด
คือสิมาดีแท้ เออ เห็ดเผาะหมู่ก็ซื้อให้กิน เงินก็ได้ฮับ
เอ้ย
กินนำหัวหน้าเหมือนเดิม
อร่อยจัง ตังอยู่ครบ
อิ่มท้อง
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
สบายดี
ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี เดือนนี้สิออกไวแน่ ปกติถ้ามันตรงเสาร์อาทิตย์มันก็สิเลื่อนไปอีกเด้ วันนี้วันที่ 23 เป๊ะเลย เอาไปแกงยาย ไปแกงเห็ดเผาะ ผักติ้วเก็บมาละ
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอ้าะเจาะ บ่ใส่น้ำเอ้าะเจาะ น้ำแตงเปาะเปาะ
พวกว่าโก้